สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยายร่อนสาวอุบลคนเดชอุดมนะจ๊ะเนาะ กับมื้อนี้ยายร่อนพามาเยี่ยมชม สวนทุเรียนกับสวนกล้วยไข่เนาะ พิกัดนี่ก็อยู่ บ้านโนน ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ๊ะ ก็เป็นพื้นที่สิบห้าไร่เด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะพี่น้อง มันก็สิยาวลงไปผุนเนาะจ้ะ อยู่กลางนั่นก็สิบ้านพักคนงานเพิ่น สิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่นะไอเดียเพิ่น ปลูกบักทุเรียนบัดนี้ก็เป็นโพนเนาะจ้ะ ปลูกกล้วยใส่น้ำ ที่นี่เป็นที่หน้าเนาะจ้ะเพิ่นเอาตักดินมากองกองไว้เพิ่นก็เตรียมดิน การเตรียมดินคือ เอาถ่านกับขี้งัวขี้ถ่านนะ ถ่านละเอียดถ่านอ่อนหน่อยๆนะ ถ่านเฮาดังไฟนะมาผสมกันกับขี้งัวเอามาใส่ดิน หาดินเนาะเพิ่นก็ปลูก เอาบักทุเรียนมาตั้งไว้สองสองสองต้น เพิ่นก็ใส่กล้วยไข่อันละสองละสามเนาะจ้ะ ฝุ่นทั้งฝุ่นเนาะจ้ะ ก็เลยพาพี่น้องมาถ่ายให้พี่น้อง พาพี่น้องมาเยี่ยมชมเนาะให้พี่น้องเบิ่งเป็นไอเดีย หาผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำคือเพิ่นเพิ่นก็เดินระบบน้ำมาจั่งซี้เนาะจ้ะนี่ มีแป๊บอ่าสปริงเกอร์เนาะ พื้นที่สิบห้าไร่เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดมาได้แค่ห้าเดือนเด้อจ้ะขี่รถไกลซุมื้อซุบ่แม่นซุมื้อดอก ขี่รถไกลทุกอาทิตย์ ยายร่อนก็สนใจนะมันสะดุดตาเนาะ หลังพายุเขากล้วยมันงามเนาะจ้ะพี่น้อง ยาวลงไปทางหลุมพุ่นเนาะจ้ะ มาเบิ่งกล้วยเนาะจ้ะ กล้วยไข่ อู้ยาวลงไปทางพุ่น ก็ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นไอเดีย ให้พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำคิดบ่ออกบอกบ่ถือ ว่าสิปลูกหยังดีเนาะจ้ะ หากล้วยทีละกล้วยพันธุ์ใดก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องมาปลูกไว้แต่นี่เพิ่นใส่กล้วยไข่เนาะจ้ะ อันเพิ่นก็ใส่กกทุเรียน กล้วยเพิ่นก็ออกอันเครือแล้วได้จ้ะพี่น้องทั้งพวก ทางบ่ลงไปดอกจ้ะสิไปธุระอยู่เพิ่นเลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะนะ ระบบน้ำเพิ่นก็แล่นไว้จังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง แป้งข้างๆกันสิเป็นงานหน้าป่าเขาจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ หลัวเพิ่นเนาะ เพิ่นใส่ลวดน้ำ ก็สิมีคนงานเพิ่นเป่าอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีอาคารบ้านพักคนงานเพิ่นเนาะ ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนี้เด้อจ้ะเด้อยายหล่อนอันสาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะ สิพามาอัปเดตอีกเป็นระยะระยะเนาะจ้ะ สิพามาเบิ่งเรื่อยๆตอนกล้วยเพิ่นออกเครือหลายๆ นี่เพิ่นก็สิมีรายได้จากอ่าการขายหนอมันติดพี่น้องนี่ต่อไปนี่ ก็ขายหวีกล้วยนำเนาะ พื้นที่สิบห้าไร่ พ่นละอ่าสองสามต้นสองสามเหงาก็ลูกมันก็ออกดกอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง จังน้อยเพิ่นก็สิมีรายได้ในส่วนนี้ก็ บ่โดนเนาะจ้ะพี่น้อง คอยติดตามรับชมในช่วงต่อไปเนาะจ้ะเนาะสิพามาอัปเดตเรื่อยๆจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ